สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ The Magic Code หมอแมนพลังเลข อยู่กับผมอาจารย์แมนพลังเลข หรือว่าหมอแมนนั่นเองนะครับ ในวันนี้กับคลิปเปิดดวง สิบสอง ราศีปี สองห้าหกห้า นะครับ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วยังไม่เคยกดติดตามกันหมอแมนก็ขอเชิญชวนให้ท่านกดติดตามกันเอาไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยท่านจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับ ฝากเข้าไปติดตามในแฟนเพจ Facebook ชื่อ The Magic Code หมอแมนพลังเลขนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เป็นดวงชะตาราศีมิถุนในปี หกห้า นะครับ ราศีและลัคนาราศี มิถุนนะครับ สามารถดูได้ทั้งคู่ ราศีมิถุนนะครับ ผู้ที่เกิดระหว่าง สิบสี่ มิถุนาไปจนถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ หรือผู้ที่ผูกลัคนากำเนิดแล้วได้ลัคนามิถุนนั่นเองนะครับราศีคนคู่นะมิถุนเนี่ยเป็นคนคู่นะครับ เป็นราศีมนุษย์ <laughs> ถูกจัดหมวดหมู่เอาไว้นะครับ ดวงชะตาในปี หกห้า ของคุณต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวของความมั่นคง ในชีวิตในเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของอาชีพการงานนะครับ เป็นความมั่นคงในชีวิตนะต้องบอกอย่างนี้ราศีมิถุน แล้วก็ยังเป็นความมั่นคงในเรื่องของคู่ครองคนรักนะครับนะต้องบอกว่า ปีนี้มันเป็นเปรียบเสมือนปีทองนะปีทองผ่องอำไพของราศีมิถุนเลยนะครับนะต้องต้องว่ากันแบบนี้นะเออปีทองแล้วมันจะเป็นปีทองเนี่ย ยาวๆไปเนี่ยประมาณสามปีนะอ่าประมาณสามปีสองปีกว่าสองปีครึ่งสามปีนะครับ เป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับสำหรับราศีมิถุนเนี่ยที่จะริเริ่มทำอะไรใหม่ๆหรือจะทำอะไรเก่าๆนะครับ ที่บอกว่าอะไรใหม่ๆและอะไรเก่าๆเนื่องจากว่าการงานของราศีมิถุนในช่วงที่ผ่านมาบางคนเนี่ย ได้พักระงับไปนะบางคนตกงานบางคนเปลี่ยนงานบางคนต้องชะลองานที่ทำเอาไว้ก่อนนะครับก็อาจจะด้วยสาเหตุเรื่องเอ่อโรคระบาดนะครับหรือว่าสถานการณ์ในในเมืองไทยอะไรก็ว่าไป แต่แน่นอนนะครับไม่ใช่ทุกคนที่ต้อง ต้องเบรกหรือต้องพักไปนะครับคนที่ไม่ได้เบรกหรือพักเรื่องการงานเนี่ย เรื่องของงานค่าตอบแทนหรือผลประกอบการต่างๆก็ไม่ได้ใคร่ดีเท่าที่ควรนะครับแต่ราศีมิถุนก็ยังดีนะครับเปรียบเสมือนว่ามีเทพมีเทวดามาคอยรักษาเพราะว่ามีดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับเอ่อเมื่อเอ่อเดือนพฤศจิกายนปีหกสี่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยยกย้ายออกจากตำแหน่งมรณะเข้าสู่ตำแหน่งสุภะต้องบอกเลยว่าเขาเรียกว่าฟ้าเปิด เขาเรียกว่าฟ้าเปิดนะครับตั้งแต่ปีหกสี่และปลายปีหกสี่เนี่ยคือพฤศจิกาเนี่ยแปดพฤศจิกานะครับปีหกสี่ ฟ้าเปิดนะคราวนี้เนี่ยฟ้าเปิดยาวๆเลยนะยาวๆเลยนะเนี่ยมิถุนเนี่ยก็ดูแล้วเนี่ยสองปีครึ่งนะสองปีครึ่งเกือบเกือบสามปีนะครับ โดยในช่วงต้นปีนะครับจะมีสิ่งที่น่าสนใจก็คือเอ่อมีดาวพระราหูเนี่ยยกย้ายในวันที่สามสิบมีนาคม นะครับดาวพระราหูเนี่ยสำหรับมิถุนเนี่ยมาจากตำแหน่งสุภะซึ่งแปลว่าความก้าวหน้านะครับแปลสุภะแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สุภะแปลว่าคุณพ่อนะครับสุภะเนี่ยแปลว่าต่างประเทศเพราะนั้นพอพระราหูยกย้ายจากตำแหน่งวินาศเข้าสู่ตำแหน่งลาภะแปลว่าเป็นลาภผลให้กับชีวิตเป็นโชคเป็นลาภให้กับชีวิตแล้ว ตำแหน่งนี้นะครับยังมีดาวมฤตยูอยู่ด้วยและมีดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งสุภะซึ่งแปลว่าต่างประเทศ จึงต้องขอบอกว่าชาวราศีมิถุนมีโอกาสเกี่ยวข้องกับต่างประเทศเป็นอย่างมากนะครับในปีหกห้านี้ มีโอกาสเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะครับหรืองานที่เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษานะครับธุรกิจนำเข้าส่งออก import export นะครับ ธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคธุรกิจที่เกี่ยวเรื่องของงานสีเทาการประมูลธุรกิจใหญ่ๆนะครับธุรกิจที่มีการลงทุนแล้วมีต้องมีการที่ใช้ความการซิกแซกการพลิกแพลงใช้เล่เพทุบายนะครับหรือแม้กระทั่งใช้ ต้องบอกว่าใช้ในเรื่องของ เล่ห์เหลี่ยม หรือว่าการซิกแซกพลิกแพลงพวกนี้จะได้ผลดีมากนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับจะเป็นลาภผล เป็นโชคเป็นลาภให้กับราศีมิถุนได้เยอะเลยนะครับเพราะดาวพระราหูนั้นเป็นโชคเป็นลาภนะโคจรเป็นโชคเป็นลาภนะเป็นตำแหน่งสุภะก็ได้ทั้งเรื่องต่างประเทศด้วยและดาวพฤหัสบดีนะครับก็โคจรเข้าสู่ตำแหน่งสุภะก็ได้เรื่องของต่างประเทศด้วยนะครับซ้ำยังมีดาวมฤตยูเนี่ยในช่วงต้นปีเนี่ยดาวมฤเอ่อในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยดาวมฤตยูนะครับก็นะยังเขาเรียกว่าอยู่ในตำแหน่งสิบเอ็ดแก่ลัคนาให้ให้ผลดีอยู่นะครับในเรื่องต่างประเทศนะครับเพราะนั้นช่วงนี้ช่วงเอ่อ สามเดือนแรกเนี่ยชีวิตดีอยู่แล้วชีวิตดีอยู่แล้วนะครับแต่ยังดีแบบไม่ได้หวือหวามากสามเดือนแรกแต่พอเข้าสู่เอ่อสามสิบมีนาสามสิบมีนาปุ๊บเนี่ยดาวพระราหูยกย้าย เป็นสิบเอ็ดแก่ลัคนาเริ่มมีความหวือหวาเข้ามานะครับมีการปรับเปลี่ยนนะบางทีอาจจะได้เปลี่ยนในเรื่องของ การงานนะเปลี่ยนย้ายบริษัทนู่นนี่นั่นปรับเปลี่ยนที่อยู่นะครับแต่เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีนั้น อยู่ในตำแหน่งสุภะส่งเสริมให้ก้าวหน้านะครับปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยช่วงแปดเมษายนปีหกห้าดาวพฤหัสบดียกย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนนะครับเป็นเกษตราธิบดีนะเข้มแข็งมั่นคงดาวดวงนี้เป็นดาวเจ้าเรือนการงานของราศีมิถุนเพราะฉะนั้นขอทายว่าตั้งแต่วันที่แปดเมษายนเป็นต้นไปราศีมิถุนจะประสบความสำเร็จในด้านอาชีพการงานธุรกิจอย่างเต็มที่นะครับ ประสบความสำเร็จมากมีความเข้มแข็งมั่นคงใครที่จะกำเนิดธุรกิจใหม่จะกำเนิดได้ ชัดเจนถูกต้องกำเนิดได้สำเร็จนะครับใครที่จะสานต่อธุรกิจเก่างานเก่าสามารถสานต่อได้อย่างมั่นคงนะครับใครจะลงทุนในช่วงนั้นหลังแปดเมษายนทำได้เลย นะมีโอกาสทำแล้วประสบความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน คุณได้รับการสนับสนุนจากคู่ครองคนรักด้วยนะครับใครจะลงทุนใครจะค้าขายทำงานทำธุรกิจกับคู่ครองคนรักสามารถทำได้นะครับหรือใครจะทำธุรกิจกับหุ้นส่วนอาจจะไม่ใช่คู่ครองคนรักก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนั้นมีผลต่อราศีมิถุนอย่างมากนะครับในเรื่องงานแล้วก็เรื่องคู่ครองราศีมิถุนเองโดยในพื้นชะตาแล้วนะถ้าทำงานแล้วมีคู่ครองนะครับที่คอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาหรือคอยชี้นำหรือแม้กระทั่งเป็นผู้นำให้คุณเนี่ยคุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จด้านการงานสูงนะครับจะเป็นคนที่เหมือนได้โชคได้ได้การ support อุปถัมภ์ค้ำชูจากคู่ครองคนรักเป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นคุณสามารถทำงานแบบแบบมีหุ้นส่วนได้หรือคู่ครองเนี่ยนะครับมาหุ้นกันได้นะครับในปีหกห้านี่ก็เป็นปีทองของเรื่องของการงานอาชีพของคุณอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็จะเป็นปีทองต่อเนื่องกันไปนะปีห้าห้าปีห้าเอ่อปีหกห้าปีหกหกนะครับต่อเนื่องกันไปเลยนี่คือชาวราศีมิถุนนะครับแปดเมษายนเนี่ยดาวพฤหัสยกย้าย ได้ผลดีนะครับได้ผลดีดีกว่าเดิมดีกว่าที่เป็นอยู่นะครับแล้วคุณก็จะมีความมั่นคงในเรื่องของอาชีพการงานธุรกิจต่อเนื่องไปเต็มๆเลยนะครับประมาณสองปีนะครับ ดวงดีจริงๆนะครับ ดาวมฤตยูนะครับที่ยกย้ายเนี่ย วันที่เจ็ดกรกฎาคมจะย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภเพราะฉะนั้นเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างประเทศเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพลิกผันในชีวิตหรือการริเริ่มการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะ สิ้นสุด ตอนครึ่งปีแรกเท่านั้นนะครับในช่วงครึ่งปีแรกคุณอาจจะต้องเข้าไปจัดการอะไรบางอย่างที่มันไม่ค่อยเข้ารูปเข้ารอยนะบางคนอาจจะ มีการ ถ้าคนทำธุรกิจอาจจะมีการพักระงับธุรกิจที่คุณทำในช่วงปีที่แล้วปิดร้านไปนะครับคืนร้านคืนร้านที่เช่าคืนแผงที่เช่าไปนะครับหรืองานเก่าๆที่คุณเคยทำอาจจะแบบได้ออกจากงานไปได้พักไปนะครับแต่ในช่วงครึ่งปีแรกของปีหกห้าเนี่ยมันเป็นช่วงที่งานเหล่านั้นจะกลับมารันได้ใหม่จะกลับมาทำได้ใหม่จะกลับมาฟื้นฟูนะครับใครที่ ปิดร้านไปจะได้กลับมาลงทุนเปิดร้านใหม่ใครที่ออกจากงานไปพักเรื่องของการงานไปในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยก็จะกลับมาทำมีการมีรื้อการรื้องานรื้อธุรกิจเก่าๆขึ้นมาทำนะครับหรือใครจะไปทางธุรกิจใหม่ก็สามารถทำได้นะครับไม่ได้ผิดแต่อย่างใดนะแต่มันจะเป็นช่วงที่รื้อฟื้น นะช่วงที่คุณพยายามสร้างพยายามทำริเริ่มขึ้นมาแล้วมันจะจบภายในครึ่งปีแรกนะครับ หลังจากนั้นดาวมฤตยูเนี่ยจะยกย้ายจากราศีเมษเนี่ยเข้าสู่ราศีพฤษภซึ่งเป็นวินาศแก่ดวงชะตาราศีมิถุนมฤตยูการเปลี่ยนแปลงความไม่แน่นอนในชีวิตนะมฤตยูนะคือความไม่แน่นอนชีวิตเปลี่ยนแปลงพลิกผันตลอดดาวแห่งการพลิกผันมันเป็นวินาศแสดงว่าชีวิตมันไม่พลิกผันแล้วนะครับมันไม่พลิกผันแล้วตลอดระยะเวลาเจ็ดปีนับไปเลยชีวิตคุณจะค่อนข้างมีเสถียรภาพนะครับตลอดระยะเจ็ดปีครับนะถ้าคุณกลับมาทำอะไรบางอย่างในช่วงปีหกห้าคุณมีเกณฑ์ที่จะทำยาวไปเลยครับยาวไป หกเจ็ด ปีเลยครับนะหรือเกินมากกว่านั้นด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือจังหวะที่ดีๆนะของชาวราศีมิถุนนะครับ แล้วนะครับ มันอาจจะมีเขาเรียกว่า หมอแมนใช้คำว่าจะมีเรื่องราวบางอย่างที่ต้องปรับแก้อีกสักนิดสักหน่อย อีกสักนิดสักหน่อย นะครับในช่วงหนึ่งธันวาคมไปจนถึง แปดมีนาคมปีหกหกนะครับหนึ่งธันวาคมหกห้าถึงแปดมีนาหกหก ดาวมฤตยูเนี่ยจะขยับยกย้ายเป็นสิบเอ็ดแก่ลัคนาช่วงนั้นอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ ต่อเติมนะในเรื่องของกิจการต่างๆงานต่างๆนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะครับแต่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ถ้าคุณรู้ล่วงหน้าแล้วมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคุณก็พยายามหานะครับสาสาเหตุหาเหตุผลให้มันเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะครับอย่าไปรออย่างเดียวว่าเอ้ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วฉันจะนอนรอนั่งรออยู่เฉยๆบางทีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาอาจจะดีหรือร้ายก็ได้นะครับถ้าเราไม่ได้วางแผนแต่ถ้าเราวางแผนไปแล้วการเปลี่ยนแปลงนั้นเราพยายามทำให้มันเปลี่ยนไปทิศทางที่ดีนะครับและแน่นอนครับช่วงปลายปีราศีมิถุนเนี่ยเป็นหนึ่งในราศีที่มีเกณฑ์เดินทางไกลนะครับเดินทางไกลบางคนอาจจะเดินทางไปต่างประเทศนะต่างประเทศไปเที่ยวต่างประเทศนะครับหรือนะครับก็ต้องเอ่อ บอกว่าในอีกในหนึ่งก็ต้องระระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับอาจจะมีเรื่องของเอ่อการเจ็บป่วยหรือสุขภาพบางอย่างที่โผล่ขึ้นมาในช่วงนั้นตั้งแต่หนึ่งธันวาคมนะครับถึงแปดมีนาคมหกหกนะครับหนึ่งธันวาคมหกห้าถึงแปดมีนาคมหกหกอาจจะมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอะไรที่แบบขึ้นมาในตอนนั้นนะครับก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับเดี๋ยวดาวดวงนั้นก็จะยกย้ายเป็นวินาศอีกครั้งหนึ่งในวันที่แปดมีนาคมหกหกนั่นเองนะครับก็มาให้เราเหมือนเป็นการแก้ไขมีอะไรให้ต้องแก้ไขในขยักสุดท้าย ในโค้งสุดท้าย นะครับ เพราะนั้นไม่ต้องไปกลัวนะครับอย่างที่บอกนะครับบางทีอาจจะเป็นเรื่องของการไปเที่ยวก็ได้อ่าราศีมิถุนอาจจะไปเที่ยวไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศไกลๆก็เป็นไปได้นะครับเพราะนั้นต้องบอกเลยว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยถือว่าเป็นปีทองนะปีทองผ่องอำไพของชาวราศีมิถุนมันเป็นปีที่ปลดล็อกมันเป็นปีที่ไอความความอึดอัดนะครับหรือว่าวิบากกรรมต่างๆที่เราเจอเนี่ยในปีหกสี่เนี่ยนะครับในเรื่องการงานในเรื่องคู่ครองเรื่องความรักเนี่ยบางคนเนี่ยสูญเสียคู่ครองไปบางคนเลิกกับแฟนไปบางคนเสียงานไปนะครับต้องบอกว่าปีหกห้าเป็นช่วงที่คุณรีเซ็ตชีวิตได้ใหม่กลับมาตั้งต้นได้ใหม่แล้วมันจะเป็นบ่อเกิดเป็นวัตถุดิบชั้นดีที่จะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จและมั่นคงตลอดเจ็ดปีเลยครับนะต้องบอกอย่างนี้นะครับ เพราะนั้นถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วสำหรับราศีมิถุนนั่นเองนะครับ หากท่านชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็ถ้ายังไม่เคยกดติดตามก็หมอแมนขอเชิญชวนให้ท่านกดติดตามกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ